เกียร์หนึ่งก็พอถูๆไถๆได้ เกียร์สอง โอ้ยกล้อเลยโอ้ย
ใส่ประมาณนิดเดียวพอนะคะ ลวกทิ้งรอบนึงนะคะ น้ำที่สองค่อยดื่ม
ยอดน้ำค้างนี้ที่มีเฉพาะหน้าหนาวปีละครั้งหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่
คนนะครับผมอยู่กับช่องประเทศไทยไปไหนดี EP นะครับเป็น EP ที่ 3 ของการเดินทางของเราแล้วนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะไปสถานที่ที่สวยมากๆเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือที่ปางอุ๋งนะครับ แล้วก็บ้านรักไทยนะครับผม
หลังจากที่ผมได้ไปเที่ยวที่ทุ่งดอกบัวตองเสร็จแล้ว การเดินทางครั้งใหม่ของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปยังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผมใช้ถนนหมายเลข 108 ระยะทางเกือบ 100 กิโลเมตร ซึ่ง 100 กิโลเมตรนี้อาจจะใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว เพราะด้วยเส้นทางที่สลับสับโค้งตลอดทางทำให้การขับขี่ค่อนข้างยาก แต่ความลำบากนี้กลับทำให้ผมได้เห็นเส้นทางโค้งที่สวยแทบทุกโค้งเลย
โอ้ด้านหน้าเรามีทัวริงนะครับ ตัดโค้งกันสนุกเลย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวผาบ่องนะ อีกประมาณ 18-19 โลก็ถึงแม่ฮ่องสอนละไปเดี๋ยวไปติดสติ๊กเกอร์ดีกว่า อยู่นี่ ติดเอียงเฉยเลยทุกคน
กิโลเมตรถึงแล้ว คนเราถึงแม่ฮ่องสอนกันแล้วนะยินดีต้อนรับสู่แม่ฮ่องสอน ทางไหนวะเนี่ย ต่อคิวเติมน้ำมัน รถโคตรเยอะเลย เติมน้ำมันรอบนี้ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ67 บาท เมืองเขาสวยมากเลยอ่ะ แม่ฮ่องสอนเมืองเล็กๆแต่ดูแล้วสงบมากเลย ถนนสวยจัง ไปเดินทางสู่ปางอุ๋งครับทุกคน บ้านรักไทย พระตำหนักปาตองต้องไปปางตองนะทุกคน
Would I have a chance? If I wrote you a letter, no, would it even be read?
ซ้ายนี้ใช่ไหม เดี๋ยวซ้ายไปบ้านรักไทย GPS พามานะครับ ไม่รู้จะพาไปไหน อ๋อนี่ไงปางอุ๋งรักไทย26 กิโล ปางอุ๋งรักไทยเลี้ยวซ้าย ว้ายเซ ติดรถ6 ล้อ คันเดียวนะครับติดยาวเป็นขบวนเลย โอ้โค้ง นี่แหละ น่าซัดมาก ไฮไลท์ที่เลย โค้งกันสุดโหด โหเพื่อนๆขึ้นเกียร์2ไม่ได้เลยนะขึ้นไม่ไหว เกียร์1ก็พอถูๆไถๆได้ เกียร์2โอ้โหยกล้อเลยโอ้โห ไปบอกให้เราไปอ่างเก็บน้ำเราต้องเลี้ยวซ้าย ซ้ายไหนเนี่ย รวมไทยปางอุ๋งปางอุ๋งเลี้ยวซ้ายโอ้โหด้านหน้าวิวเขาสวยเลี้ยวซ้ายอีก7 กิโล โอ้เกียร์หนึ่งหมดไหมนะทุกคนขึ้นแทบไม่ไหวอ่ะ สุดๆแล้วเนี่ยสุดๆสู้เขาไอ้แดงสู้เขา ขึ้นไม่ไหวอีกแล้วเกียร์หนึ่ง โอ้โหทาง มันชันมากนะทุกคนขับนี่ต้องระวังมากๆเลยอ่ะ เกียร์หนึ่งนะใส่เกียร์สองไม่ได้เลยไหลลงแน่นอน
โอ้สวยสบายมาก น่าโดด มาถึงก็ต้องคัดกรองกันก่อนนะทุกคน ทุกคนนี่เราเข้ามาถึงที่ลานปางอุ๋งนะมาเดินหาที่กางเต็นท์ก็ได้ตรงนี้ โอ้พอดีเลยก็วิวด้านหลังเป็นแม่น้ำเลยครับคนสวยมากไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่บ้านรักไทยก่อนนะเพราะว่าจะไปดูแสงยามเย็นของที่นั่น แล้วส่วนที่นี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับผม โอ้ลานเต็นท์เนี่ยเย็นมากเลยสองทางสวยมากขับรถแบบชิวๆสบายๆได้เลยอ่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศา ทางลงมาเห็นบ้าน ของชาวบ้านที่นี่นะสวยมาก เหมือนจะมีวัดหรือบ้านเรือนไทยไม่รู้นี่หลังเนี้ย โอ้สวยบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่บ้านรักไทยแล้วนะนี่รีวายรักไทยรีสอร์ทชื่อดังจองกันข้ามปีเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ ทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่บ้านรักไทยแล้วนะก็อุณหภูมิตรงนี้24 องศาก็เย็นๆหนาวๆนะคนเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศสวยๆกันดีกว่า
ถ่ายวิธีชงชาใช่ไหมคะ ใส่ประมาณนิดเดียวพอนะคะ ลวกทิ้งรอบนึงนะคะ น้ำที่สองค่อยดื่ม 3 ถึง 4 นาที ถ้าเป็นชาสมนะ ถ้าเป็นชาอื่นก็3 นาทีก็พอ ถ้าร้อนเนี่ยแก้วไม่ร้อนนะ
ยอดน้ำค้างนี้ที่มีเฉพาะหน้าหนาวปีละครั้งหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันจะออกมามันช่วงไหนอะครับเดือน
เดือนมกรากุมภา
มกรากุมภา ทุกคนครับเรามาถึงก็ถ่ายรูปเล่นจนเพลินแล้วค่ำแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลยนะคือข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสวยมากเป็นจุดไฮไลท์นะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาทุกคนมาอีกมาเห็นแล้วกลับไปนะที่ปางอุ๋งก่อนครับผม
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ลงมาจากบ้านรักไทยแล้วนะซึ่งตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งทางที่เข้ามาคือมืดมากๆไฟมีเป็นช่วงๆนะแต่ส่วนมากไฟระหว่างทางจะไม่มีเลยครับน่ากลัวมากเลยก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทางเข้าปางอุ๋งนะตรงร้านค้าอุณหภูมิตอนนี้ครับผมนี่ 17.0 นะครับทุกคนโอ้หนาวเย็นมากเลยไปเดี๋ยวเราซื้อข้าวไปกินกันที่เต็นท์ดีกว่าไปเลย
ทุกคนครับตอนนี้เวลา 4 ทุ่มกว่านะ อุณหภูมิอยู่ที่ 13.1 หนาวมาก โอ้โหควันออกปากไม่เห็น นี่กำลังจะไปล้างหน้าแปรงฟันนะ สวัสดีเช้าวันที่ของการเดินทางนะทุกคน เช้านี้หนาวมาก 11 องศานะครับทุกคน ดูเบื้องหลังผมสิ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับปางอุ๋งกับบ้านรักไทย สวยใช่ไหมล่ะ มากันนะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะไปไหนฝากติดตามด้วยผม ประเทศไทยไปไหนดีครับ บ๊ายบาย